ถ้ารถสวมรถสวมนะครับ ถ้ารถสวมกระดองจะดูยังไงนะครับ พี่ถังมาดูอันนี้ก็ฝึกด้วยนะครับ การที่รถนะครับที่จะสวมกระดองมานะครับน็อตนี้จับหัวเก๋งนะครับ ลูกค้าสวัสดีครับพบกับผมนะครับธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ง่ายๆใครๆก็ซื้อได้นะครับ วันนี้นะครับวีโก้ตัว J นะครับปี 2008 หรือปี 51 นะครับ ตัวนี้ตัว J กระจกมือหมุน ลูกค้าท่านใดนะครับ อยากได้รถยนต์มือสองนะครับ ที่สภาพสวยๆนะครับ พร้อมใช้เครื่องยนต์ดีเราการันตีให้นะครับ ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ ถ้าใครอยากได้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อจะมีประโยชน์นะครับ วันนี้เราจะมาดูได้ยังไงนะครับ ว่ารถตัว J มันเป็นยังไงนะครับ ตัว J มันเป็นยังไงนะครับ ลักษณะตัว J ก็คือดูจากภายนอกนะครับ ก็มีกระจกด้านข้างสีเป็นสีดำนะครับล้อจะเป็นล้อกระทะ อันนี้เราใส่ล้อแม็กให้นะครับ ลูกค้าคันนี้สวยมากนะครับ ลูกค้าสวยนะครับฟรีจัดฟรีดาวน์ฟรีโอนได้นะครับคันนี้ลูกค้าดีเครดิตดีไม่ต้องดาวน์ไม่ต้องใช้เงินสักบาทเลยก็ได้ ถ้าลูกค้ามีประวัติการผ่อนนะครับ ลูกค้าอันนี้เน้นย้ำนะครับ ถ้าลูกค้าอยากดาวน์นะครับ ดาวน์ได้แล้วก็งวดก็จะลดลงนะครับคันนี้ 245,000 บาทนะครับสำหรับรถโตโยต้าวีโก้ตัว J เราไปดูกันนะครับ ว่าสวยเดิมขนาดไหนนะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นลิฟต์ชมเลยนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ให้วันจันทร์ที่ 17 เมษายนนะครับ สงกรานต์นะครับ ก็เราไม่ได้ไปไหนนะครับ เราเฝ้าบ้านนะครับ ไม่ได้ไปไหนนะครับ เพราะว่าไม่หยุดกันยาวนะครับ ลูกค้าสำหรับคันนี้นะครับ ลูกค้าตัว J สีเดิมบางนะครับ ลูกค้าเนี่ยสวยๆได้บางจริง ๆนะครับ จะบอกว่าถ้าใครจะเอาไปใช้รถตัวเป็นตัว J เนี่ยมันยิ่งข้อแตกต่างก็ตรงที่นะครับคอนโซลภายในแล้วก็ตัวกระจกไฟฟ้านะครับ ด้านหลัง RL อยู่ครบหมดเลยนะครับ อยู่ครบหมดนะ นี่ครับ ซ้ายขวา สามารถลูกค้านะครับ ถ้าอยากได้รถนะครับ ก็สามารถกดติดตามช่องทางเราไว้นะครับทางตรงนี้นะครับ ลูกค้า ตัวนี้เป็นปี 51 นะ ยางดี4เส้นนะครับ เป็นล้อแม็กแอลลอยขอบ 15 นะครับเนี่ยลูกค้าบางเดิมสวยจริงๆ มีการเก็บสีมาบ้างเป็นบางชิ้นนะครับ ลูกค้าภายในเป็นคอนโซลสีเทาเทานะครับ ตัวนี้อันนี้คอนโซลสีดำนะครับ ตัว J จะแตกต่างกันตรงนี้มีที่พักแขนพวงมาลัย3ก้านสีดำนะครับ ส่วนด้านแคปนะครับ ก็สีจะเป็นออกโทนเทานะครับ ไม่เป็นครีม ถ้าเป็นสีครีมก็จะเป็นตัว E นะครับ เน้นๆ อันนี้กระจกมือหมุนหรือแมนนวลนะครับ ตัวนี้เราก็จะพาไปชมนะครับ ช่วงล่างพี่สุภชัยกุญแจอยู่ในรถ ไปเราไปชมช่วงล่างกัน พี่ดัง ขยันขันแข็งจริงเลยนะเราเน่ะนี่นะครับของพี่ถังเรานะครับ มาเช็ดทำความสะอาดนะครับ ลูกค้าเดี๋ยวไปดูนะครับไปดูเรียกสุภชัยขับรถไป เดี๋ยวเราไปดู ช่วงล่างกันครับลูกค้าตามไป อ้าวเราขึ้นลิฟต์นะครับให้ลูกค้าได้ดูเลยนะครับว่าช่วงล่างเป็นยังไงนะครับ ขึ้นเลยนี่นะครับรถช่วงล่างโตโยต้าวีโก้ตัว J ปี 2008 นะครับลูกค้ามาชมได้เลยนะครับว่าช่วงล่างเนี่ยไม่มีซึมมีเยิ้มนะครับไม่มีซึมมีเยิ้มคัสซีไม่มีผุแน่นอนด้านในด้านนอกนี่สวยมากนะครับอันนี้ก็คือตามการใช้งานนะครับแต่ว่าไม่มีผุไม่มีสนิมนะครับลูกค้าพี่ถังมาดูนะครับลูกค้า ถ้ารถสวมรถสวมนะครับถ้ารถสวมกระดองจะดูยังไงนะครับพี่ถังมาดูอันนี้ก็ฝึกด้วยนะครับการที่รถนะครับที่จะสวมกระดองมานะครับน็อตนี้จับหัวเก๋งนะครับลูกค้าเนี่ยถ้ามีรอยขยับหรือรอย ขัน คลายใหม่ๆหรือขันน็อตใหม่ๆนะครับเนี่ยก็แสดงว่าเขาถอดมาแล้วมันมีกี่ตัวทั้งหมดมันมี6ตัวนะครับนี่1ตัว ตัวที่2นะพี่ถังนี่เดี๋ยวดู นี่ครับท่านผู้ชมก็ดูตามไปเลยนะครับเนี่ย ตัวนี้ก็เหมือนกัน2ตัวด้านหน้าแล้วอีกด้านหน้าอีก2ตัวนะครับด้านหน้าเข้ามาดู ด้านหน้าก็จะมีที่จับหัว นี่ครับนี่ตรงนี้พี่ถัง เราต้องมองดูว่าน็อตตรงนี้ มันมีรอยขยับหรือเปล่าถ้ามีรอยขยับ4ตัวหรือ6ตัวก็แสดงว่าเขายกหัวเก๋งออกมาแล้วมาใส่เขาเรียกว่าสวมกระดองรถสวมกระดองก็จะเป็นรถปีใหม่ๆนะครับลูกค้าเขาเน้นย้ำนะครับจะเป็นรถปีใหม่ๆหน้าด้านหลัง นี่อีกตัวหนึ่งระหว่างแคปนะครับเห็นไหม ก็ตรงนี้นี่อันนี้ยังไม่มีรอยขยับเลยนะเดิมๆของมันเห็นไหมครับลูกค้า เป็นเดิมๆไม่มีรอยขยับเลยนะครับ มาดูฝั่งนี้นะครับ นี่พี่ถังมาดูพี่ถังมาดูครบ6ตัวหรือยัง นี่เขาเรียกว่าน็อตที่จับหัวเก๋งนะครับจับหัวเก๋งเขาที่ว่าเสียมสวมกระดองนะครับเสียมสวมกระดองเขาจะสวมลงมาตรงนี้ นะครับส่วนการดูรถนะครับรถยนต์มือสองก็ พึงระวังนะครับรถที่ปีใหม่ๆแล้วปี 2020 ปีใหม่ๆขึ้นนะครับ19 20 18อย่างเงี้ยครับถ้าพวกนี้นะครับถ้ามีรอยขันขยับนะครับก็แสดงว่ามีอาจจะมีอุบัติเหตุมาหรือรถสวมซากสวมกระดองมา ครับให้ระวังนะครับตรงนี้แต่ถ้ารถเก่าๆคงไม่มีนอกจากการมีการชนนะครับอันนี้รถเก่าๆแล้วนะครับเนี่ย ช่วงล่างเป็นยังไง ใครเป็นคนล้างเนี่ยพี่ถังใช่ไหม ล้างได้สุดยอดจริงๆเลยคันนี้นะครับ แต่ว่ายังไม่สะอาดเท่าไหร่พี่ถัง ถ้ามาถูได้ยิ่งดีเลยอันนี้ถือว่าได้ระดับหนึ่งนะครับ นี่ครับช่วงล่างไม่มีซึมมีเยิ้มแน่นอนเฟืองท้ายนะครับทุกอย่างสวยนะครับรถคันนี้วีโก้ ตัว J นะครับ ตัว J ปี 2008 นะครับลูกค้าคันนี้ปี 2008 สำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากได้รถยนต์มือสองนะครับก็มีรอยบ้างนะครับ รอย ทำสีมาบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ว่าตัวโครงสร้างเดิมมากเลยนะครับแล้วให้ดูเต็มๆนะครับพี่สุภชัยเช็คดูตรวจสอบดูนะครับ แล้วเราเน้นนะครับเราเน้นในการที่ว่าจะดูแลให้กับลูกค้านะครับไม่ต้องกลัวโดนย้อมแมวนะครับ เราบอกหมดเราไม่มีย้อมนะครับเราจะบอกให้ลูกค้านะครับทุกชิ้นทุกอย่างนะครับว่าเรามีอะไรอันนี้ไฟตัดหมอกนี่ปกติไฟตัว J จะไม่มีนะครับลูกค้าอันนี้ใส่มานะครับเพื่อจะให้ดูสวยงามขึ้นไปนะครับ ส่วนคัสซีนะครับลูกค้านี่ถือว่าได้เดิมเลยจริงๆนะครับสวยเงานะครับ เนี่ย สุภชัยว่าสวยเงานะครับสุภชัยเช็ดเรียบร้อยทำความสะอาดนะครับ ไม่มี ซึมมีเยิ้มนะครับลูกค้าคันนี้ได้ไปถือว่าคุ้มนะครับท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับ 09 062 696 6229 นะครับผมธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์พร้อมสุภชัย และพร้อมพี่ถังนะครับ จะทำความสะอาดรถให้ดีที่สุดนะครับเท่าที่เราจะทำได้ตอนนี้เอาลิฟต์ลงมา เราเอาลิฟต์ลงมาแล้ว เราดูช่วงล่างกันเสร็จแล้วมาดูเครื่องยนต์นะครับทีนี้ดูเครื่องยนต์ให้เห็นนะครับว่า เครื่องยนต์เป็นยังไงกันบ้างนะครับถือว่าคันนี้ถือว่าผ่านนะครับช่วงล่างลูกค้าไม่ต้องกลัวนะครับคันนี้ถือว่าผ่านนะครับใครอยากได้รถยนต์มือสองกับทางร้านเราก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ 0626966229 คันนี้ 245,000 บาทดาวเริ่มต้น0 บาทนะครับพี่สุพิชัยเปิดฝากระโปรงให้ก่อนสตาร์ทเครื่องก่อน เราไปดูห้องเครื่องกันครับทีนี้ตอนนี้ ห้องเครื่องนี้ถือว่าสง่างามนะครับ ทุกอย่างนะครับคานหน้าคานตานะครับน็อตฝากระโปรงพี่ถังมาดูนี่ครับในการดูรถยนต์มือสองนะครับลูกค้าน็อตแก้มซ้ายขวาไม่มีรอยขยับแสดงว่ามีการแกะทำมาน็อตฝากระโปรงต้องไม่มีรอยขยับหรือรอยประแจ ขันนะตรงนี้อันนี้ไม่มีเลยนะครับลูกค้านี่ไม่มีเลยนะครับน้ำมันเบรกใสนะครับน้ำหล่อเย็นสีชมพูอย่างนี้ถือว่าใช้ได้เลยรถคันนี้ผมการันตีได้เลยว่าคุณซื้อไปไม่มีดีซ่อมแน่นอนนะครับแต่ว่ารถมือสองก็ถึงกระนั้นก็ยังมีการซ่อมแซมอยู่บ้างนะครับไม่ใช่ว่าเหมือนรถป้ายแดงนะครับมันไม่เหมือนรถป้ายแดงรถมือสองแล้วก็หลายปีแล้ว นะครับ การดูก็มีฝากระโปรงสุภาชัยสตาร์ทเครื่องให้ฟังหน่อย ส่วนเครื่องยนต์ตัว J นะครับก็ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์120นะครับ120นี้จะไม่มี ตัวรุ่นแรกนะครับจะไม่มีดั้งจมูกนะครับตัวมีดั้งจมูกจะเป็นอินเตอร์คูลเลอร์นะครับเนี่ย สตาร์ทเครื่อง ควันอายไม่มีนะครับ เครื่องแห้งดีมากเลยนะครับลูกค้า เครื่องแห้งดีมาก สุภชัยเร่งเครื่องสิเอาไปดูควันไหมครับมีควันขาวไหมเร่งเครื่องเลย มีแต่ควันดำนะครับอันนี้ ควันขาวนี่ไม่มีแน่นอนอันนี้ดำมันการที่สตาร์ทแล้วไม่ได้วิ่งนะครับเนี่ยก็เป็นธรรมดาธรรมดาครับลูกค้าไม่ต้องซีเรียสนะครับ อันนี้เอาขาลิฟอะไรออกหมดหรือยัง นี่นะครับ ถือว่า ถ้าใครได้ไปก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับ โตโยต้าวีโก้ตัว J คันนี้ สวยๆนะครับเราพร้อมส่งมอบให้กับคุณนะครับพี่ถังปิดฝาเลย ขับไปจอดที่เดิม เป็นยังไงกันบ้างครับลูกค้าสำหรับรถคันนี้นะครับหลังจากที่เราพาไปชมนะครับว่า ช่วงล่างเป็นยังไงใสปิ้งไม่มีรอยซึมรอยเยิ้มเลยนะครับลูกค้าสำหรับคันนี้ลูกค้าก็ถือว่าเอาไปใช้งานนี่คุ้มแน่นอนนะครับผมก็ดูตรวจสอบดูแล้วว่าสวยจริงๆนะครับกระจกไปเป็นไงกันบ้างโตโยต้านะครับอยู่ครบนะครับ ฟิล์มนี้เป็นฟิล์มสีดำนะครับถือว่าสวยเลยทีเดียวสำหรับลูกค้าที่อยากได้รถยนต์มือสองนะครับ ที่ราคาเบาๆนะครับเราติดเครดิตก็ออกได้นะครับลูกค้าติดเครดิตก็ออกได้ ฝากกดติดตามกดไลค์นะครับเผื่อ มีรถคันไหนที่ท่านถูกใจ จะได้โทรมาเป็นคนแรกนะครับผมลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้สวัสดีครับ